โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในหมวด rank CM กับฮีโร่ Revenant นั่นเองนะ ไปเล่นกลางนี่ครับนนเสียงสะท้อนว่ะ
ศัตรูหายไป
สะท้อนเหรอ
มีนิดนึง
ไปไหนไปไหนสะท้อนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ดังไหมบ่
โอนินจากับดิว เฮียโอตายแล้วกู
พี่ลองพูดดิ
อ่ะ ไม่น่าจะสะท้อนแล้วมั้ง
ก็ลองพูดดู
พูดไปแล้ว
มันสะท้อนไหมไม่นะ
ไม่มีละ
มันอาจจะท้อนพร้อมตอนนมพูดหรือเปล่า
ไม่ สะท้อนเฉพาะตอนที่พี่พูดเว้ย นี่น่าจะไม่มีละ
ไม่คือจังหวะพร้อมกันไงถ้าผมกับพี่พูดพร้อมกันมันอาจจะเข้ามา
ไม่พี่พูดคนเดียว
อ๋อเหรอเออเมื่อกี้แม่งบั๊กตอนนี้หายใช่ไหม
ใช่ หายแล้วหายแล้ว หลอดเขาเปิด skill 3ดัน creep ว่ะ
แล้วรูนแรกผมไปนะพี่
ได้งั้นพี่เน้นหนึ่งแล้วกัน
เอาเลยตามใจ
จะได้ทุบแรงๆเหรอ
ทุบ เหี้ยตัวเป็นตีเรียกทุบ
มันเหมือนทุบอ่ะมันทุบอ่ะ มันทุบเลย
โอ้ย
พี่ขึ้นโซแท็บไปแล้วกัน เดี๋ยว
เออตัวแถบโหด Revenant น่ะ
โซแท็บชิ้นแรกเลย ผมเล่นเป็น Revenant แยกล่างชิ้นต่อไปเลยนะครับ
อาคอนพี่แยกล่างอาคอนใบ
พี่รู้สึกว่าเฮลฟางน่าจะ work กว่านะ
เออก็ใบนั่นแหละใบก็ work
ช่วงแรกๆอ่ะหาคอนเอาไว้หลังจากได้ใบดีกว่า
ผมรอ rune แต่เล่นแยกล่างมันโซโล่ได้สบายเลย
ใช่ พี่เคยลองเล่นหลายรอบแล้ว มันโคตรแรงเลย
กดแยกล่างแล้วใส่ skill walk ไปพร้อมกันแล้วไปตีนะ
<laughs>
เหี้ยโคตรสุด ดูล่างอ่ะพี่
ไม่เป็นไร
ผมมาหาจังหวะปิดทางก่อน อย่าไล่มันนะอย่าไล่มันนะ แล้วมันเดินไปล่างว่ะพี่
ไม่ได้ พี่ไม่ได้วอล์ก
ผมไปดู rune ว่ามันเอา rune อะไรไปรีเจน
ได้อยู่นั่นนะ
กูวิ่งมาแล้วกูวิ่งไปล่างเลยแล้วกัน โอ้ล่างกูเห็นแล้วกูท้อแท้ว่าแก๊งได้ปะวะเนี่ย
ช้างโคนอสอ่ะ
เออดิ รอกลางแทน พี่อย่าไล่มันอย่าไล่มันท้ายมันไปแหลมๆกิมเลยผมจะหาจังหวะปิด แม่งไม่แหลมว่ะ
ไม่ค่อยแหลมนะ
เดี๋ยวดินอนเลยวะ
ทิ้งพบบนแตกปั๊บเลย
แก๊งยาก
สตาร์ทได้ปะ
มันต้องปิดทางอะถ้าจะฆ่ามันนะ
รอพี่เลเวล6ก็ได้ ไม่ได้อัพ skill 3
รอเพียงใครคนนั้น
เดี๋ยวขึ้นไปทำบนเนาะ
เออไม่ทำบนเดียว
ศัตรูหายไป
รอบนไป
ผมวิ่งไป
ดูก่อนว่าหลอดเขาจะนี่หรือเปล่า ปิดได้ปะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กันผ่านนะ
มันต้องผมต้องกันขอบนะถ้าจะปิดนะ
ระวัง ศัตรูหายไป
พี่รอไปแก๊งบนดีกว่า
ได้เดี๋ยวพี่หกเดี๋ยวพี่ไป
ศัตรูหายไป
เดโวดึงคลิป วิ่งทางนี้เดี๋ยวกูตาย แต่แพนด้ามีเวลนะพี่
ถ้าแพนด้ามีเวลไม่น่าเป็นห่วงปะ แต่พี่ก็ไปอยู่ดีเดี๋ยวพี่ไป รอลุ้นออกด้วยโอเคฮะเดี๋ยวอธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ ไว้เพื่อนบวกก่อนวะเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน
เฮ้ยรอดเปล่าแพนด้าไม่มีตันเพื่อนเพื่อน
โอ้เดี๋ยวเอากูอีกแล้ว
เออกูตายแทนแล้วตายแทนแล้ว
อะไร
ไม่เป็นไร
ตีพ่อ
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไร
ว่ากูตายอีกนะไอ้เหี้ย
โอเคฮะ skill หนึ่งก็ใส่ skill ใส่เรานะหรือใส่ให้เพื่อนก็ได้มันจะตีแล้วแบบทำ damage นะครับ แรงมากแถมติด slow ด้วย skill สองมันจะเป็น skill ลดเกราะกันเวทเป้าหมายนะครับ มันจะมีวิญญาณรอบๆตัว skill สามก็ walk นะครับนี่เป็นลดเกราะเหมือนกัน ulti มันจะเป็นการอัปเกรด skill นะครับ
Wow!
ประมาณนั้น
ให้ได้ใช้ได้มากกว่าหนึ่งนี้ดีกว่า
One of your crypts is under attack.
ประมาณนั้น เอ้ยนอนรอพี่นะ
โอเค
ศัตรูหายไป
ยังไม่ถึงนะ
โอ้โทษว่ะ
ศัตรูหายไป
กูก็รีบเกินจะเอาละ รีบขนาดนี้ มันดาวไม่พอ
เออแพนด้าเข้ากลางแล้วเดี๋ยวพี่ชนบนก็ได้อะถ้างั้นอะ
มาแม่ผมก็กะจะมาเวลก่อนนี่ เฮ้ยมันจะดึงผม
คือ skill หนึ่งแรงมากนะครับ
ศัตรู
หลอด
ได้
หายไป
หายหลอดหายมันมีวอล์ก
เลยปะล่ะผมชนให้ผมรับให้รับดึงให้
ศัตรูหายไป
โทษ ไม่น่ารอดแล้ว อ้าวหลอดมาชิบหายบันเทิงแล้ว
ว่าจะสวนนินจาเลยเมื่อกี้ <laughs> บนเปล่า หรือจะรอกลาง
มีวาร์ปอะ ไม่รู้นะเอา
รอกลางก็ได้หลอดพี่ว่าเดี๋ยวตัดรุนแล้ววิ่งเข้ากลางอะเชื่อ
นี่ เราต้องเล่นกันสองคน
ผมตีเป็นเวทอะผมบอกแล้วว่าผมแรงมากครับผม
มีล้างด้วย
ตีแทบไม่เข้าไอ้สัตว์
เมื่อกี้หลอดไม่มีรูนนี่หว่า รูนล่าง
เออไปดูอุ้ย รอไปดูล่างอะพี่
เดี๋ยวพี่ไป อยากได้โกดมาร์ท
ศัตรูหายไป
พี่น่าจะวอล์กให้หนนได้แล้วว่ะไม่ดิ
มาดิอัพเวลอะไรแล้วต้องเวลสอง
ศัตรูหายไป
ไม่ พี่อันตีพี่เวล2แล้วมันได้
เออก็ใช่ไงก็อันติต้องเวลสองถึงจะได้
รีบวอล์กไปปะวะ
เออ <laughs> คิดจะไปพึ่งพี่
One of your
คิดว่าพี่วะ
วับมา
crypts is under attack.
ระวัง
ไม่มีนะไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะผมว้ามาซ้อนล่าง
warp cooldown อยู่ ล่างเล่นได้อยู่มั้ง เออช็อกทีหน้าสั่น โอเคฮะชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็น
5 วิ5 วิอ่ะ
GO นะครับ
ตีวนตีครับป้อมนะ
โทษว่ะโทษว่ะ
One of your crypts is under attack.
ที่ผมตันได้ทิ้งเดี๋ยวไปรอ
มีหรือเปล่า
แล้วป้อมบนคุณเตะ
ไม่รู้ แต่ผมว่าเล่นใบดีนะพี่ทั้งนินจาทั้งโคนอนเลย
solo queue ได้ถ้างั้นน่ะ
ใช่ลองแยกล่าง
ถ้าไม่มีใบมันเล่นยากนินจามันแยกล่างนี่หมื่นหัวเลยเนี่ย
ไม่แต่หมายถึงว่าพี่เล่นแยกล่างกับใบอ่ะฆ่าทุกตัว
ใช่
One of your crypts is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
บนแตกนะ เอ๊ะ
เอาทาฟ้าไหม จำเป็นแล้วมั้ง
One of your crypts is under attack.
รุนล่างวะ
ไป
ไปกลางมา
ศัตรูหายไป
เนี่ยหาทำนินจาวะนินจาฟรีวะ
ในป่าพี่ป่า
ไปบ้าไปบ้าเอากลางก็ได้เดี๋ยว
ใช่อยู่กลาง
พี่วอล์กให้มานี่มานี่มานี่
ศัตรูหายไป
ตอนนินจาแม่งนะ คือเอากลางก่อน
กลางก็ได้
วินมันตันไปแล้วอ่ะ
ตันวืดปะ
ไม่เอาไม่เอาเออวินมันตันไปก่อนไม่รอมันตันก่อนเมื่อกี้ เราวอล์กมาหานินจาปะ
5 วิ5 วิเดี๋ยวไปทำนินจาดีกว่า
ศัตรูหายไป
เดินไปเลยเดินไปเลย
กลางโดนเหรอพี่
ไม่น่ารอดคนวัดโดมขนาดนั้นน่ะโอ้นินจาอยู่กลางว่ะ
โอ้ยอยู่นู่นหมด พี่20 วิมีบึ้มว่ะ
วอล์กพี่คูดาวเสร็จพอดีว่ะ
วาดนะเว้ย
One of your crypts is under attack.
จะรอละ ป้อมแตกก่อนไหมไอ้เหี้ย
รอได้ปะล่ะ 10 วิพอดีนนท์10
รอตรงนั้น 10 วิ10 วิ10
วิได้ทัน
วิ รอผม10 วิ10 วิ10 วิอย่ากดป้อมเดี๋ยวมันตกแตกตื่นเอาวิ่งมาเลยป่ะ
ต้องกดว่ะเอาไป
มา เกินนินจานะ
เอาไปอันตี
หายตีกุย เดโวอยู่หลังนะ อุ้ยชิบหายโดน
ตายปะไม่ตายไม่ตาย
แตกแน่นอนมึงไม่น่ารอด
ตายไม่ตาย
มี barrier มี barrier
มาเลียแล้ววะ
เรียสวนนี่
ใครมี barrier ปะเหมือนพี่เห็นเป็นออร่า barrier ไม่ใช่อ๋อ
เออมาเลีย
skill 2มึงมันเป็นเหมือนคล้ายๆ barrier
ไอ้อ๋อ skill ไอ้เนี่ยนะ
เออใช่ไหม
แฝก
คล้ายปะ
แฝกเรืองแสงเนี่ยนะ
เออไอคอนมันเหมือนคล้ายๆ
Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
barrier ไอดอลไง
กูก็ว่าบาเลียอะไรวะ
เหมือนปะเหมือนปะกูว่าใช่แหละ barrier เลยล่ะเนี่ยรูป barrier เลยเนี่ย
ไอมียันอักขระขึ้นบนคมแฝกเนี่ยนะ
เออมึงก็ไปดูไอคอน barrier ดิ เหมือนปะล่ะ
อ๋อพอกดนะเออ
เออเหมือนปะเหมือนปะ
ใช่ตันได้ทีครับ ล้มช้าง
โอ้โห
เจ็บ
นั่นช้างใช่ไหมเนี่ย
เกาะนี่สบาย เฮ้ยรูนล่างตัดยังนะวินวอล์ก
ละลายดิ
ผมขอนะงั้นนะรูนบนนะ
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ผมได้ BK แล้วอ่ะ
ระวัง
พี่บ้ามาได้ป่ะบน
ได้ได้
โทษโทษโทษ ตีแรง
โอ้ธรรมดาเลยวันนี้ skill หนึ่ง นี่จะมีฮาคอนผมว่าทีเดียวตายอ่ะพี่
สองทีพอ รถก่อนแล้วตีอย่างเงี้ย
มันน่าเหมือนวินดีนะถ้าแบบโดนใบแล้วตีแรงกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเห็นเดโวปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ซื้อมานาแบบ
อ้าวไอ้ตรงนี้ไม่ไอ้200ไม่มีขายแล้ววะไอ้วิ่งเร็วอะ มันขายตรงนู้นนี่ว่ะ
ฮีโร่สายแก๊ง
มันต้องงี้อยู่แล้วพี่ตัวพี่มันต้องแก๊งอยู่แล้ว
เดโวฟาร์มปะวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ walk ให้ก่อนนะ walk เดินให้ก่อนแป๊บนึงพี่ว่านินจาอยู่กลางว่ะ
อ๋อผมบึ้มได้เนี่ยตรงกลางเนี่ย
PK แล้วใช่ปะ
เออบิงแล้วเนี่ย
ให้พี่ใส่ skill 2แล้วมึง blink ไปบึ้มปะ
ไม่ต้องก็ได้ เรายังพี่ทำจังหวะพี่เองเลยผมรอจังหวะบึ้มเองละ
ได้
ได้ได้ได้ สองให้ นินจามือฟาร์มน่าจะเข้าฟาร์มไหม น่าจะเข้าฟาร์มนะ
เช็คดูเช็คดูมีบิงอ่ะทันอยู่ไว้ เดี๋ยวเล่นเจดด้วยเนี่ยเอาปะเฮ้ยเอาใครดี
Trick or treat or murder.
โอ้โห โหดร้ายเกิน พี่ลงไปคุยกับนินจาแล้ว
One of your crypts is under attack.
บึ้มหน้าแม่งเลยไหมพี่
ไม่ต้องก็ได้
พี่วิ่งไหมถึงผมบิงตันให้ถึงยัง
พี่ว่านินจาเดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย
เบอร์12 แล้ว
The horror! Behold my wicked brilliance!
ซื้อเกิดแล้วจังหวะนี้จานต้องซื้อเกิดแล้ว
ซื้อสลับมาอย่างเงี้ย
เออ อุ้ยเย้ยมี skill นี้นี่คมแฝกกูตบเท่าไหร่วะเนี่ย
มือม่วงเลยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยเท่ว่ะแม่งมีออร่าม่วงๆอ่ะเฮ้ยพี่เอโวเห็นปะเนี่ย
ระวัง
หมาโดนกัด โอ้โหช้างมาวะไปเลยพี่ออกเลย วิ่งดีๆระวังโดนดึง เออผมนึกว่าตายเฮ้ยได้อยู่
Your legend, it haunts me.
ช้างมันแครี่หรือไงวะเนี่ยออกมือโยนนะ
ไม่เข้าใจเธอจริงๆ
อีกละ กูสัตว์ลืมมันไปแล้วเพลงนี้ <laughs> พวกออกกันเวทเหรอพี่กันไหวเหรอวะ
ไปเร็วไปแล้ว
ตายเปล่าวะไม่ตาย
ไม่น่าตาย
ชาร์จมันน้อย
ติดเสื้อกันหนาวสักตัวก็ได้นะพี่อะติดไว้สักหน่อย เผื่อโดนสะเก็ดดาวนินจาอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ
กลางให้ดีนะว่าจะว้ามาก่อน
เดี๋ยวพี่บ้าไป
โอเค
ในใจกะจะฟาร์มป่าไปเรื่อยๆเนี่ยกลางเปล่า
นินจาวะ นินจาอยู่นี่อะพี่ ล้มกลางก็ได้
กับกูดิมันตีกูตายจริงนะเว้ย
Nevermore.
ถึงยัง
ไป
ไกลอ่ะ
โอ้เขาไปล่างว่ะ
หลอนอะไรขนาดนั้นวะ
นินอยู่บนอ่ะ
นินจาอยู่นู่น
ตัดวอล์กก่อนนะ มันมีช็อคป่ะ
ไม่มีพี่ บล็อกวะ อ้าวไอ้เหี้ยหลุดแล้ววะ
Slaughter on, you Behold my wicked brilliance! <laughs>
เดี๋ยวพี่มีวอล์กอะแป๊บนึงนะ เล่นต่อ
ผมว่าเราก็ได้เล่นกันแค่ช่วงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวโดนหวาดเต็มป่า
The blood! The blood! <laughs>
ใช่ถ้าเลทมาเลยวันนี้มันไม่ได้โหดนะ
ใช่แต่ถ้ามีใบมันก็ได้อยู่
ได้หมดอะเออ
โคนอนนะพี่ มีข้าว
Oh, the savagery!
บึ้มบึ้มเพิ่งมีให้บึ้มไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวโว้ยเดี๋ยวได้องศาผมล่อหน้าสองตัวยืนติดกัน
เอาป่ะเอาป่ะสามสามสาม
วอลผมได้ปะ
A legion have
หว่อนฟ้าโนนเอ้ย
ปัง รอหน้า
destroyed a Hellborn belfry.
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน เอาก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวรอบึ้มให้
เบอร์เซิร์กอะ
A legion have destroyed a Hellborn belfry.
ข้างหลังมา
โอ้ย
รอตัดให้รอตัดให้อยู่รอตัดให้อยู่ ไอ้เหี้ยมานะผมปิ๊กเฮ้ย เมื่อกี้บิงมาแม่งมานาไม่พอบึ้ม ไอ้สัตว์นี่ก็เลือดเด้ง
เออนินจา
ตัวไหน วิทย์ลูกหมูอะ
เออ
เอาพี่ผมพกหวานฟ้าไปให้ ตีต้น
แพนด้านี่เริ่มพังงาดแล้วได้เล่นแล้ว
The blood! The blood!
ข้างบนโดนไว้เยอะว่ะ
<laughs>
โคนอสเล่นด้วยยากว่ะหนีได้นินจาก็เล่นได้ยากทีมนู้นแม่งเล่นได้ไม่กี่ตัวว่ะ แต่แม่งมันเป็นแต่ตัวถึกๆอ่ะเดโวเงี้ยหลอดเงี้ย
เอ้ยอย่าไปกลัวพี่ตัวเป็น Revenant อย่าไปกลัวลบก่อลองตีแม่ง
มันไม่กลัวหรอกมันนานกว่าจะตายอ่ะ
ของมันต้องลอง
ระวัง หวานเห็นกูโทษโทษ
แล้วกดแยกร่างไปแล้วด้วยโอ้สวยเลยครับ
โล่
ไม่ทัน
ได้สกิลทีเดียวว่ะ ไป
เฮ้ยระวังโดนดึง หายไว้อีก
Behold my wicked brilliance! <laughs>
เดี๋ยวลองเช็ค
เฮลฟลาเวอร์
โอ้ ต้มปั้นเลย
ไม่เล่นแล้วมั้ง
นินจา5คิวไป5อยู่ ไปลองแล้วพี่รอจัด ดูตี คนนอนมาวะ
คนน้อยมา
โอ้ยเหี้ย
เราได้บึ้มไว้แล้วอ่ะที่ตีนินจาไม่ทะลึ่งว่ะ
Double tap. Ultimate Warrior Hat Trick.
แฮกคลิก
แพนด้าดิ ได้แฮตทริกว่ะ
แพนด้าแพนด้า น้องไม่ตายเหรอ
มันไม่ตาย
The Legion have destroyed
ว่ามันน่าจะสู้อยู่แหละมีทั้งนินจาทั้งโคนอสเลย
a Hellborn belfry.
ฮะ
ว่ามันน่าจะสู้อยู่แหละมีทั้งนินจาทั้งโคนอสเลย
นินจานูละ
คุ้มเหรอวะหนูนินจา
ไม่รู้ว่ะ ได้อยู่แล้วมั้ง
แยกล่างไม่ work กว่าแล้ววะ นี่ก็ไม่รู้ว่าหิวเลือดบวกมาจากไหนแพนด้าเนี่ย
Trick or treat or murder.
เดี๋ยวพัดตีแรงชิบหาย กำลังไปตัวจริงตัวไหนเลือกสีไม่เหมือนกัน
The horror! A gruesome twosome.
ตัวนี้ เอาดิเอาดิเล่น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  ยาก่อน ไปแล้ว
The blood! The blood!
ไม่โดน ดาว
<laughs>
ตัวหน้าแหละเฮ้ยกลับมาล่างแล้ว หน้าแหกนะบอกแค่นี้
โดนยิงอะดิ
กูติดจัดไว้ก่อนแม่งไอ้พวกชอบฟอกทั้งหลายเนี่ย เมื่อกี้พี่ได้รูนแยกล่างมา
ฮะ
พี่ได้รูนแยกล่างมาเลย
ได้ยุนไอ้รุนแยกล่างมายูนเฉยอะไรกูเนี่ย
เล่นรีเฟซแม่งเลย
ทีแรกใช้นี่เว้ยใช้แยกล่างของตัวเองเว้ยกะว่าจะแบบ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
กูว่ากดรุน แยกล่างแล้ว มันหาย buff ไง buff มันโดนลบไป เดี๋ยวนึงนะนนท์เดี๋ยวโซแท็บให้
เอาไงวะ จะเอาวะเนี่ยโคนอสเนี่ย
เอาเดี๋ยว
โอ้โห
สองทีพอ
ทุบต้องทุบเดี๋ยวแม่งโดด
ทุบแรง ใส่ skill หนึ่งให้อ่ะ บ้านก่อนแล้วกัน
ทำอะไรดีวะพี่แท็บเล็ตแล้วกันเล่นช่วยๆอย่างเดียว
พี่ได้เฮลฟาวแล้วไม่รู้ว่าจะได้โชว์เปล่า
คาฟ้าผมทำคาฟ้าแล้วกันพี่นะผมเล่นเจดมาอย่างงี้แล้วก็ทาฟ้าด้วย
ได้
พิ้วไปเลย
อีกชิ้นขึ้นเป็น BKB ก็ได้นะครับถ้าตัวเวทมันเยอะ แต่ Revenant มันเป็นตัวแบบคอยตุ๋ยอ่ะ เพราะว่าจังหวะไฟใหญ่มันไม่ค่อยไหว มันเป็นแบบตัวฆ่าที่เผลออ่ะ
คาดีเหรอดักเก็บ
ดักเก็บใช่
นี่กูบิงปุ๊บมึงเอาเลยเหรอวะ
โดนยิงแล้วเนี่ย
นี่จัดโปรโมชั่นให้มันเลย
Your legend,
นี่ก็
it haunts me.
หลอดนี่แม่งชอบอันติแต่กูนะเบอร์เซอร์เกอร์ก็มี วิทเล่นดีจัดเลย เด็กมันมีของมาพี่ อะไรวะพี่นึกบัวสะท้อนเหรอพี่
Slaughter on, you fiend! Stay dead, you fool! Alas,
เอา
only ghosts
กว่าจะตายฮะ
remain.
โคตรดีเลยตัวนี้เป็นตัวเดียวที่แบบกด skill ในขณะที่ตัวเอง walk ได้นะ
ใช้ได้หมดทุกอย่างเลยมันตัวแท็บก็ใช้ได้
ใช้ได้หมดเลยอะ
พี่ทำเป็นโซแท็บใหญ่แม่งเลย
คุ้มอะบ้านไม่ต้องกลับอะ
<laughs> เลือดเต็ม แพนด้าฮาร์ด
เพนด้านิกะยืนยันพรุ่งนี้เลยปะเนี่ย แต่เราแพ้พวก Berserker นะครับบอกว่าก่อนลบ buff ปุ๊บนี่ซวยเลยนะ
โดนสวน
ใช่สวนตายเลยอะ
จะไงซัดต่อเปล่าผมมามีบึ้ม
ลุยกลางยาวเลยปะ
กูไม่เข้าใจหรอกทำไมต้องอันตีแต่กูวะมันเอามาแก้ Berserker หรือเปล่าวะ
หว่อนฟ้าน่าจะหนักว่ะ
อยู่แล้วผมไม่ได้ซื้อวามาด้วย เจอตัวเหี้ยอะไรเอา
Oh, the savagery! Stay dead, you fool!
เขาเรียกว่าไงจังหวะคือวิทย์กับตัวนี้แบบเข้าพร้อมกันเลยอะ
เออรู้เยอะ
จะล้มช้างวะพี่
เดโวคาถาฟ้าเลยเหรอ
The blood!
โอ้ เข้าไม่ได้มอง
The blood!
ยืนสวย
โอ้โหพี่ยืนดูบนหน้าอย่างนี้เลยโก้เลย
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ตีมันดิ พี่ตีมัน
The Legion have destroyed a
ตีอยู่ตีอยู่
โอ้ย
Hellborn belfry.
อยากล้างทันว่ะ
อ๋อไม่นั่ง นี่ไม่ปืน
เบอร์เซิร์กอยากมีส่วนร่วมว่ะ
เหมือนว่ากูไม่ได้ตีเลยเว้ย
<laughs>
เฮ้ยเยี่ยป้อมตีกู
เอาโซแท็บไม่ใช่เอารีเจนพี่ไปกดไป
มาวาง
เล่นล่างไหม
ได้
ล่างน่าจะเอ้ยกลางก็ได้ปะเอามันแตกๆไปเถอะ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ดันคีขึ้นไปพี่ อยู่ล่าง มาล่างดีว่ามา
A Hellborn haunted mansion has been destroyed. A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
เบอร์เซิร์ก เลือดขึ้นหน้าแล้ววะ
ดึงรวบ
ตายปะเนี่ย
อยากโดนครอบอ่ะ เราซ้อมแพนด้าพี่แอบในป่าละมอไปนั่นแหละ
พี่แอบอยู่พี่แอบปะ
รอเอาคนน็อต เอาเปล่า
Your domination is terrifying.
เดโวอยู่ใกล้มือกว่าไง
Stay dead, you fool.
น้ำเสีย
เออพี่ก็เลยกะเอาเดโวนี่แหละก่อนนะ
ตัวมันใกล้หน้ากว่าใช่ไหม มันมีครอบไหมวะคุณน็อตมันน่าจะมีนะ
รีบจบดีกว่าวะ
มา
สถานการณ์ไม่เป็นใจครับฝนเริ่มมาแล้วเนี่ย
ป่ะงั้นลุย เอาวะเอาช้างแม่งเลยไหมพี่
ไปดิน้องรออะไรอ่ะมาขนาดนี้แล้ว
โดนวาด จบเกมนะช้าง โอ้ยปิดไว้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  อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น เหี้ยแพนด้ามันเตะตายได้ไงวะน่าดอก
damage แพนด้าเยอะนะเว้ยออก hard ว่ะเนี่ย
เหรอกายภาพเนี่ย
เออ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
โอ้มันน่าดัน อ่ะ
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยพี่มันเด้าใส่ว่ะพี่มันเด้าใส่ผมว่ะ
อย่าไปหยองนนท์อย่าไปหยอง หลอดพี่ตายวะเนี่ย
เฮ้ยโดนสองว่ะ
พี่ตีบ้านแล้วกัน
The blood!
มันกัดผม
The blood!
สถานการณ์ไม่เป็นใจแล้ว
เออครับอุ้ยนินจานักแข่ง
A hellborn haunted mansion
เฮ้ยคนน้องครอบสวย
has been destroyed.
ครอบตัวเดียว
ถามจริง
A hellborn haunted mansion has been
พี่เกมพลิกเกม พลิกเกมพลิก
<laughs>
destroyed.
สามชิ้นหลังนี่ก็
แค่นี้ damage ก็เกินแล้ว damage 300 แล้วเนี่ย
สุดแล้ว เกินคาดแล้วนี่ว่าที่คิดไว้
เออ จบดีกว่าไป
เดี๋ยวเขาบอกมีกลับมา
แพนด้ายังออกใบอะคิดดูเดียว
หมั่นไส้
ไม่ใช่อะไรหรอกฝนมันเริ่มจะดังขึ้นแรงขึ้นแล้วเนี่ย
ฝนตกอ่ะ
ใช่ใช่
ตก พี่ระวังผมกำลังไปโคนอสอยู่นะ โคนอสมันรอตรงนี้ ทำอะไรเลย
Stay dead, you fool!
ช่วยกูหน่อยเพื่อนรักเพื่อนรัก
โอ้พี่ตีตัวจริงเหรอ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เบอร์เกอร์กูซอยมาแหลกแล้ว เหี้ยดึงคนน้องกลับมาเฮ้ย
อย่างชอบเลย
กูตาย
แม่งกบฏดิว่ะ
Fool has been destroyed.
กูไม่รอด
ช้างพี่ไม่เล่นแล้ว แซนดี้อ่ะแซนดี้ไม่เล่นแล้ว
น้องแซนดี้พี่เอาป่ะผมตันถึงแล้วเนี่ย
เอาดิอ่ะไปดิไปดิอ่ะ
รอจังหวะอยู่ คาบอเปล่า
A hellborn haunted mansion has been destroyed.
แซนดี้เรียบร้อย กลายเป็นแคนดี้เลย
The blood! The
โอ้นี่
blood! Only ghosts remain.
ตายหมดเลยนะ ไอ้แก๊ง952เขาอะ
แกง952อ่ะ
ดูเรียนตายกัน14 13 14กันหมดเลย แต่กูตาย
Trick or treat or murder.
Berserker
Stay dead, you fool!
อันมันเพื่อน
เฮ้ยจะเกิดว่ะ โอ้น้องครอบเฮ้ยครอบไปโดนพี่ อ้าวดึงตัวจริงไป
เฮ้ย
จริงตัวปลอมตัวอ๋อตัวจริงอยู่นี่
ช่วยด้วยแพนด้าสักอย่างโหลจาน
เก็บ skill ไปฆ่ามันแล้วเนี่ย
เอ้ยวิทย์ช่วยเต็มที่อ่ะ
เออเนี่ยเป็นไงล่ะ
ตัวไหนวะ
The Legion have destroyed
เพื่อน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
Belfry, Hellborn Belfry.
สวนนะสวนนะบอกก่อนสวนนะ
คิดว่ากูกินอะไร
Stay dead, you fool!
วิทย์กูโดนเฮ้ยวิทย์มันยื้ออยู่เฮ้ยโอ้โห4ตัวลุม
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไป
วิทย์ผมกำลังไปเพื่อนซื้อเกิดแล้ว เนี่ยวิทย์เล่นดีจริง
ทันปะวะ
ตายห่าวิทย์ตายห่าไปแต่บ้านแตกแล้ว โอ้สะท้อน
โอ้โหเกมค้างเลยทุกคนครับพี่น้องแมว
ไอ้เหี้ย
โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ผิดพลาดเองขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเกมนี้มันบั๊กไปละบายจ้า